เอาเนาะสบายดีนะเนาะเราก็กลับมาสอนอันอาการปิดเปิดนะหรือว่าปุ่นผาปุ่นปิดเปิดเนาะปุ่นปิดเปิดเวลามันมีปัญหาเลยว่าปุ่นพื้นเสียงลบเสียนเนาะเวลามันมีปัญหาเฮซิกเกะจุดจใดก่อนนะเนาะเราต้องมาเบื้งลายวงจรนี่ก่อนนะว่ามันมัน ราต้องนำนำจุดมนค่าจุดใดไปหาจุดใดนะก่อนอื่นเราต้องเข้ามานี่เลยนะเปิดวงจรมันคนะ่าสีดามนี่ก็คือเก่านะเก่านี่ก็เป็นบทบทต้องไปที่เร็วกับมันนะพอต่อจากตัวนี้ไปหานี้ก็ได้นะต่อจากใส่มาก็ได้นะพะนต่อจากจุดนี้มาหานี้ก็ได้นะเก่านี่มันบ่ค่อยมีปัญหานะ มีปัญหาก็คือเขากวดเบิง่งมาเทามาวัดจุดนี้จุดนี้นเอาสไปน์นจับบวชไปจับนี่ลอกจับนีน่ลองเปิดเบิง่งถ้ามันมันบบติดนะก็แสดงว่าตัวนี้บบเป็นนะแต่ถ้าเอาเนมเนาะหรือว่าเอาเล็กเอาตัวที่เอาจับนะเอาเล็กเอาจินใส่จุดนี้นสองจุดนี้ทาวารมันหนึ่ง มันยังเปิดบูได้นะหนงบุ๊ปสปายเอาหนงบุวิ่งไปนะคือแสดงว่าเปิดบูได้จะแสดงว่าตัวลายต้องขาดนะหัวนี่บุ๊ปปุ่นอันนี้บุ๊มีปัญหาแต่ถ้าปุ่นตัวนี้บุ๊มีปัญหาเราต้องนำตัวนี้ไปก่อนอวัดอันนี้ลองต่อตัวนี้เข้ามาก่อนนะต่อต่ออันนี้มหาคาอันนี้นะต่อต่องอันนี้มหาคาอันนี้นะ หรือว่าเขาเอาเกานะ่าจิ้มเก่าไปหาจุดนี้ว่ามันเปิดได้ถ้าว่าเปิดบุได้ก็แสเนกมันมันยังขาดนะจานอย่นี้นะต่อเอามีดเนานะมีหมอมีน้นอยๆหนะึ่งขุดขุดบนนี้นะลองจิ้มอนนี้ไปลองลองเก่าบนนะี้จิ้มอนนี้ไปหาเกา่าแล้วยังเปิดบุได้นะกำลงังมันก็เข้ามานี่นะถ้ายังเปิดบุได้เนาะ มันจะมีมันเกี่ยวกับ IC Power นี่แน่นอนนะ IC Power นี่มันเห็นหน้าที่เปิดปิดเปิดเนาะก็เ,นะเห็นหน้าที่หลายๆอย่างเนาะซ่าซ่าก็เห็นนะหรือว่าระบบสัญญาการพันจากจุดนี้ไปอีกกันเนาะอ่ามันต้องไลยมาเปลี่ยนตัวนี้นะหรือว่ามาเปลี่ยนตัวนี้อย่างเดียวนะ ป่นปิดเปิดก็มีแต่ตัวนี้นะเอาต่อจนนี้ไปแต่ถ้าว่าปุ่นพื้นเสียงลบเสียงมันจะเข้าไปหาตัวใดนะตัวนี้ลบเสียงนนถ้าว่าไหลตัวนี้ค่าอันนี้เกานะอันนี้เกาอันนี้ไหลของมันนะตัวนี้มาหานี้ค่าไม่ต้องต่อตรงนี้นะ แต่ถ้าว่าเฮามาจิ้นวัดจิ้นอันนี้ไปหาเกา่าอะไรกันอย่งเปิดเครื่องบุงนะ้งหน่อเปิดเครื่องเปิดเครื่องนะเราลองจิ้นอันนี้นะเอาจอใส่ได้ไดแต่ถ้าว่าตัวนี้ยังได้ก็แสดงว่าหัวในโมบิเป็นนะหรือว่าปูนอันนี้โเป็นเปลี่ยนใหม่ ถ้าวัดอันนี้กินอันนี้ไปหาอันนี้ถ้าวัายังบบได้ก็คือนานมาเราจะได้นานมาต้องได้มาเปลี่ยนไอซีพาวเวอร์นี่เนาะเพราะมันมาเข้ามาหาตัวนี้ปุ่นพื้นเสียงปุ่นพื้นเสียงน่าจะเข้ามานี่ยนะแล้ววิ่งเข้ามาหา cpu เนาะ cpu นี่ cpu นี่ก็น่าจะยกและก็วางยกเวลายกมันม,ม,มันมีปัญหานะถ้าบุกเก่งเนะาก็ยังายอยู่เนาะเรื่องยกไอซีซีพียูนี่เม็ดอันนี้ก็คือแนมแนตะ่ว่าบกุกอันนี้บุกหอยมีปัญหานะวิธียกเรือกัน,นยกนะั่นยังมัน หลายมัดค่านะต้องคอยระวังพนะา,นะาปิดเปิดเขาก็คือมีเท่านี้นะเขาก็ถ้ามีปัญหาก็ลองต่อตามมันนี่ยนะลองเหตุตามคิดเอาขับใจนะ